รัฐวัฒน์จัดให้
เรื่องดีมาแล้ว
เลิกดี
ประเดิมต้นปีด้วยเรื่องใหม่
ครับผม
เรียกได้ว่าเปิดศักราชใหม่
เปิดศักราชใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบหก ครับ อืมคือ
ลุ้นว่าจะปีอะไร โอเค
รุ้น อ่ะ เรื่องราวของเรื่องนี้มันมีความน่าสนใจยังไง
อืม
อ่ะ
ผมว่าความน่าสนใจเรื่องเนี้ย
อ่ะ
ในแง่แรกคือเป็นเรื่องของนักธุรกิจทั้งสองคนละกัน มีความมีความโตขึ้น บทบาททั้งคู่มีบทบาทที่โตขึ้น แล้วก็เชื่อเฉือนมากขึ้นเนาะ
อืม
แล้วก็จริงๆเนื้อเรื่องอ่ะ ถ้าไม่เคยอ่านนิยายมาผมเชื่อว่าเดาไม่ออกว่ามันจะไปในทางไหน แม้แต่แม้แต่เราเองเงี้ย บางครั้งก็ยังแบบ เฮ้ยมันพลิกล็อกขนาดนี้เลยได้ไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเนื้อเรื่องผมว่ามันสนุกมาก มัน มันมากกว่าซีรีส์วายที่เราเคยเล่น แต่ว่าผมมองว่ามันคือหนึ่งใน ซีรีส์ดีๆหนึ่งเรื่องเลยที่ทำให้ทุกคนสนุกกับเนื้อเรื่องได้ครับ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่ามันมันมีทั้งเรื่องของความรักเรื่องของธุรกิจด้วยเรื่องของครอบครัวซึ่งผมรู้สึกว่าใครที่ดู Yesterday the Series เนี่ยจะได้จะสนุกกับการเห็นการเติบโตของตัวละครทุกๆตัวเลยครับเพราะว่าตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องเนี่ยตัวละครมีเขาเรียกว่าพอเขาผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆไปมันมันมีการสวิช ในเรื่องของความคิดในเรื่องของแบบเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นครับน่าจะสนุกครับ
อ่ะในเรื่องคุณ
เรื่องนิดนึงว่าเออเส้นเรื่องมันเป็นมาอย่างไงเราเป็นใครเล่นเป็นใครกัน
ใครอะไร
อ่า <coughs> เริ่มที่พี่เขาก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะมามาขนาดนี้ต้องใหญ่นะ
ต้องใหญ่แล้ว
ผมนี่ผมชื่อเวียครับนี่ผมผมเวียนี่เป็นลูกของประธานบริษัท ชื่อ วี พี จี Group อ่า
อืม
เป็นลูกท่านของประธานบริษัท อ่าเป็นลูกของประธานบริษัทที่แบบเกิดมาชีวิตแบบตกอยู่บนกองเงินกองทอง แล้วก็ ช่วยพ่อบริหารบริษัทมา
ใช
เป็นค่นที่พร้อม support คนอื่น ช่วยเหลือคนอื่นเสมออะไรอย่างเงี้ยรวมถึง
เป็นครั้งแรกที่รับบทคนรวย
อะไรนะครับ
เป็นครั้งแรกที่รับบทคนรวย
ไม่ไม่ไม่จริงๆพี่พระพายก็รวยนะครับ
เออ
เราเรารวยแล้วจนแล้วก็รวยอีกทีนึง
อ่า
ถือว่าสับหว่างเป็นการสับหว่างที่ดีอ่ะก็ก็เป็นเป็นบทหนึ่งที่ผมว่า
อ่ะ
เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่บูชาความรักแหละ เขาเขาเขาศรัทธากับความเชื่อแล้วก็เชื่อในสิ่งที่ เขาอยากที่จะ support อยากที่จะให้ รวมถึงคนนี้คือเควิน
เควิน
ใช่ในในช่วงแรกที่เขาเจอเขาเขามองว่าคนนี้คือคนที่น่าสงสารและพร้อมที่จะช่วยเหลือแต่ อยู่ดีอะไรก็เกิดขึ้นไม่รู้
อ่ะ
กลับกลายเป็นเขาเองที่โดนหักหลัง
อ่ะแล้วคุณเควินนะครับทำอะไรคะ
อ่า ครับผมสวัสดีครับผมรับบทเป็นเควินนะครับเรียกสั้นๆว่าเควินครับ ครับผมก็ตัวละครเควินผมก็ เป็น อยู่ในครอบครัวที่ฐานะคือร่ำรวยเรียกว่าพอๆกับเวียเลยแต่ว่าที่ พื้นเขาเรียกว่าพื้นฐานันดรของเขาเนี่ย <laughs> เติบโตมาด้วยลำแข้งของตัวเอง
อืม
แต่ว่าด้วยความพยายามของตัวเองก็ทำให้เขาแบบว่าไต่เต้ามาจนถึงแบบว่าระดับเดียวกับทุกๆคนได้นะครับ ซึ่งผมมองว่าตัวละครตัวนี้มีความเป็นเด็ก มีความใส่ซื่อ ด้วยความที่ว่าเขาจะต้องเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเองมันเลยทำให้ว่ากับบางเรื่องเขามีความใหม่มากๆแต่เขาก็มีคนที่เก่งในเรื่องของการทำธุรกิจอยู่พอสมควรเหมือนกัน
อืม
เพราะงั้นก็พอหลังจากที่เขาได้มาเจอกับเวียแล้วเขาเปรียบเสมือนแบบ feel รักแท้ รักแรก รักแท้ที่แบบว่า เธอคือคนดีคนแรกที่เข้ามาในชีวิตฉัน
ไม่จริง
อ่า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 
ใช่
ไม่แต่ว่าฟอร์ดเขาเคยพูดไม่เขาเคยพูดว่าพี่พีทเรื่องนี้ธงดำแก้ตัว
อ่ะคุณคุณอยากรู้เออ
ไม่จริง
ไหม
Green flag ทุกคนอยากให้ทุกคนติด
แตงโมหรือเปล่า
แตงโม
ข้าพเจ้า <laughs> ข้าพเจ้า
<laughs> ข้าพเจ้า
ก็ก็ก็เป็นอีกหนึ่งมันมันมันก็เรียกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่ง character ที่พี่กุบังพี่พีทละกัน
ใช่ผมพลิกมากๆเลยเพราะว่าเป็นบทหนึ่งที่ยากเหมือนกันตั้งแต่ครั้งแรกที่ที่ผมได้รับบทนี้ทั้งพี่ผู้กำกับเอยหรือว่าคุณครูที่สอนการแสดงหรือแม้ทั้งตัวผมเองก็รู้สึกว่ามันยาก
ใช่ มิติมันเยอะมิติมันเยอะ
มิติมันเยอะครับมันเหมือนตัวละครเขามี subtext อยู่ในหัวตลอดเวลาแต่หลังจากที่เราผมใช้เวลาเยอะมากทุกคนในการแบบศึกษาว่านิสัยเขาเป็นยังไงโลกนี้เป็น นิสัยเขาเป็นยังไง
เกือบเกือบ
ไม่มีเอ้ย นิสัยเขาเป็นยังไงพยายามศึกษาให้ให้แบบว่าไปถึงตัวเขาจริงๆก็รู้สึกว่าอ่ะมันมีที่มาที่ไป
กักทัน ครับผม
ของเขาครับทำให้เราเข้าใจตัวเขามากขึ้น
อ่าฮะ มันมันเป็นเรื่องของจากโปสเตอร์มันคือมีความดราม่าโรแมนติกอะไรแบบนี้ มันจะมันจะต้องมีอะไรที่แบบว่าเออไม่เคยเห็นมาก่อนหรือเปล่า
ใช่ ไม่เคยเห็นมาก่อนบี
สำหรับฟอร์ดพีทแล้วกัน
สำหรับฟอร์ดพีทมีครับ
มันก็จะมีอะไรที่ทุกคนไม่เคยเห็นสำหรับฟอร์ดพีทในใน character หลายๆอย่าง
อ่าใช่
ที่พอจะบอกได้ทุกคนได้เห็นแล้วมีการมีการมัดมีการ พันธนาการบางอย่างเนาะในเรื่องนี้อะไรเงี้ยรอยรักวันวานคือ
ใช่ครับ รอยรักวันวานเป็นบาดแผล
ถูกต้องประมาณนั้นครับ
มันเป็นบาดแผลของวันวานเพราะฉะนั้นบางทีเส้นเรื่องที่ทุกคนอาจจะเห็นมันอาจจะแบบไม่ได้มีแค่เส้นตรงเส้นเดียว
อ่า
อ่า
ทางเลี้ยวทางหักศอกบ้างอะไรบ้าง
มีหักศอกบ้างยูเทิร์นบ้างครับบางทีก็หลงทางบ้าง
พลิกล็อกกันน่าดู ถล่มทลาย
หลงรักไม่ไหว ใช่ครับ
แล้วเห็นเห็นใน trailer มีแบบปอกโซ่แส้กุญแจมือมาครบ
ต้อง
ต้องมีต้องมีสักคนธงดำแหละดูแล้ว
ใช่ไหม
พี่ดูมีความในใจ
ผมไม่อยากจะพูดหรอก
อ่ะอ่ะพูดออกมาพูดออกมาพูดออกมา
แล้วประเด็นอะ
แก้ตัว
อ่ะ
ผมพูดบ่อยมากว่าผมอะไม่ได้ธงดำผมเชื่อผมธงเขียวแต่ทุกอย่างที่ทางวิธีปล่อยมา
อ่ะ อ่ะ
มัน ไม่ทำให้ผมเป็นดูเป็นคนธงเขียวเลย
เออ
แต่ผมอยากให้ทุกคนเชื่อผมนะมันเป็นอย่างนั้นจริง
อยากปกป้อง
อ่า
เราอยากปกป้องเขาเสมือนไข่ในหิน ที่อยู่ในหินอีกทีหนึ่ง ไม่อยากให้เขาจะต้องไปเจอโลกภายนอกที่มันโหดร้าย
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วเควินมีจุดประสงค์ที่ดีครับ Green Flag ครับผมโปรดเชื่อผมครับ
อิงแฟดที่เป็นแบบเม็ดแตงโม
เป็นเม็ดแตงโมข้างในสีแดงแจ๊ดเลยครับ
เป็นคนข้างรักเขา
โอ้ยอ่านี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นสำหรับฟอร์ดพีทเพราะว่าสองเรื่องที่ผ่านมาจะเห็นว่าแบบตัวละครไม่ว่าจะเป็นพี่พระพายมาสมุทรจะเป็นคนที่คลั่งรักตัวละครอีกฝั่งหนึ่งแต่สำหรับรอบนี้จะเปลี่ยนกันครับ
อ่าอ่า พาย อืม
จะเป็นฝั่งผมที่แบบทุกคนจะเห็นว่าอุ๊ยความคลั่งรักของผมเนี่ยที่มีให้กับตัวละครนี้เป็นยังไงทุกคนจะได้เห็น
เรียกได้ว่า คลั่งจนบ้าขึ้นเลยล่ะ
ใช่ คลั่ง original เป็นคลั่งแบบ pure ๆร้อยเปอร์เซ็นต์
คลั่ง original
คลั่ง original
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
อ่ะฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อย
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ Yesterday Series ครับรอยรักวันวานนะครับทุกคนทาง วี ที วี Original นะครับทุกคนก็เป็นหนึ่งเรื่องที่พวกเราเนี่ยตั้งใจกันมากๆนะครับอยากให้ทุกคนได้รับอรรถรสใหม่ๆในปีนี้ครับ
อ่าใช่ ไฟดับเป็นโอกาสให้เรานะครับ
ไปดับเป็นโอกาสของเราแล้วที่เราจะได้โปรโมทแล้วว่า
ที่ได้ได้เฉิดฉายนะครับ
เฉิดฉาย
อ่า
สำหรับใครที่รอติดตามอยู่นะครับ สามารถดูเป็น Event First Premiere นะครับได้วันที่
ครับผม
ยี่สิบห้า มกรานี้นะครับ แล้วก็ อี พี แรกจะ on วันที่
ครับผม
เก้า กุมภาพันธ์นี้ครับผมทาง วี ที วี ครับ
อ่า
ครับผม
ได้ข่าวว่าจะเฉิดฉายอีกแล้ว
เฉิดฉาย
ใกล้วันเกิดนี่แล้ว
ใกล้วันเกิดด้วยอ่
อ่าใช่
เตรียมการมายังไง
า
เห็นว่าปีนี้ไม่พาเข้าวัดแล้ว
บ้าง ไม่ไม่ไม่พาออนแล้ว
ไม่พัก
ปีแล้วฉันจำได้ว่าเธอหล่อฉันขึ้นวัด
โอ้ยขอบ <laughs> ก็หลังจากที่พี่เราได้ได้รับ feedback จากพี่ๆสื่อทุกคนจากพี่ๆแฟนคลับทุกคนว่าไม่อยากปีนเขาแล้ว
อ่า
ขออยู่ในห้องแอร์บ้าง
อ่า
มีโชว์ให้ฉันดูบ้างไหม
อ่า
ปีนี้ก็เลยจัดให้เต็มๆเลยครับใช่ก็ปีนี้
อ่าเธอเธอก็ลงแอร์ที่
ครับใช่เป็นห้องซาวน่าแทนครับ <laughs> อยู่ในห้องแอร์ทุกคนเย็นฉ่ำเลยนะครับแล้วก็ปีนี้โชว์แบบจัดเต็มรับรองว่าทุกคนน่าจะสนุกครับเพราะว่าปีนี้ผมมาในธีมใครรับน้อง อ่าเพราะว่านึกถึงตัวเองที่แบบอุ๊ยตอนที่แบบว่าเรา เราแบบว่าช่วงอยู่มหาลัยเป็นเด็กกิจกรรมแล้วรู้สึกว่าแบบช่วงนั้นมันสนุกมากๆก็เลยอยากจะพาทุกคนย้อนกลับไปอีกรอบหนึ่งว่าช่วงบรรยากาศนั้นมันมีความสนุกถึงขั้นไหนบ้าง
พีทเป็น พี่ว้ากหรือเป็นพี่
ผมเป็นพี่สันทนาการอ่าเป็นพี่สันทนาการ
เขาเป็นหนุ่มสันมาแต่แต่ไร
ใช
เราเรา
่
เราเรายังรับหน้าที่ถือเค้กอยู่เปล่าปี
เป็นอะไร
อ่า
เขาท้าบทาม
อุ๊ย
ปีนี้มีคิว
ผมผมไปต่างประเทศครับวันนั้น
โอ้ย ไม่
โอ้ เดี๋ยวตัดจบได้เลยนะครับ
ปีที่แล้วยังแต่งตัวจัดเต็มอยู่เลยแล้วปีนี้เธอมีมีอะไรจะบอกเขาไหม
ปีตอนไอ้เอาพูดตรงนะก่อนที่เขาก่อนจะอะไรเนี่ยเตรียมไว้โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการ แล้วพี่พีก็มาพูดว่าฟอร์ดขึ้นโชว์กับพี่ไหม
อีเอ้าพี่ยังไม่ได้เฉลยเลย
เอาเลยละ โอเค
อ่ะ
ไม่อยู่ประกาศอยู่อยู่ประกาศเกณฑ์แล้วดิ
มีสามคน special hidden
อ่า
อ๋อเป็น
เงาเป็นเงา
เออนั่นแหละทุกคนรู้แล้วว่าคือ
อ่า <laughs> อ๊อฟ
เอาเอาแล้วแหละเหมือนเขาเขาเขาก็ชวนแบบเอออยากเขาอยากด้วยความเป็นความเป็น reunion เขาอยากชวนเราไป
ใช่ครับ
reunion อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็
ผมก็เลยโอเคสิ่งที่วาดฝันไว้ว่าอยากจะทำให้เขา อันใหญ่หลวงของเรามันก็อาจจะทำไม่ได้แล้วว่าเราก็ต้องเตรียมตัวสำหรับโชว์ของเขาให้มันดี
อ่า
แผนใหม่เป็นแผนใหม่ไป
แต่ก็ต้องเปลี่ยนแผนไปอ่า
เปลี่ยนแผนใหม่
ผมก็เลยโละแผนใหม่เลย
แต่แต่แฟนๆยังไม่รู้ว่าโชว์อะไร
ใช่
ใช่ใช่ครับรอติดตามครับรับรองว่าอบอุ่นน่ารักสนุกแน่นอนรอบนี้ไม่เศร้าเลยครับ รับประกัน
ไม่เศร้าและไม่เหนื่อย
เป็นการเชิดสิงโตครับรับน้อง
<laughs> ไม่เศร้าและไม่เหนื่อย
เอา
ใช่ครับ คุยกับฟอร์ดแล้วว่างานวันเกิดฟอร์ดขนผ้า
อ่า
อ่าของผมนั่งอยู่กับที่ครับ
แฟนๆที่จะไปต้องเตรียมตัว
อืม
แฟนๆที่จะไปจริงผมแบบว่าพยายามจัดธีมให้มีความเป็นค่ายรับน้องเพราะฉะนั้น dress code ต้องสำคัญอยากให้ทุกคนจัดมาแบบเป็นชุดนักเรียนชุดยูนิฟอร์มสนุกสนุกได้เลยครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยมีความม่วนจอยเกิดขึ้นใครอยากเต้นลุกขึ้นเต้นได้
feel รับ feel freshie feel freshie
Feel Freshie
ใช
ใช่่
แสดงว่าต้องมีของรางวัล
ครับ
ต้องมีของรางวัลให้แฟนๆสำหรับคนที่ใส่เงิน
ของรางวัลผมมีรางวัลให้พี่พี่แฟนคลับแต่จะเป็นรางวัลแบบไหนรอติดตามครับอ่าเป็น special
ทัน ทันทันทัน
ทัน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 
งานอะไรเนี่ย
ก็คือเป็นเกียรติบัตรเรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้วเสมือนพี่พี่แฟนคลับทุกคนเป็นน้องปีหนึ่งปีสองปีสาม
ใช่
อ่า
ใช่
แล้วพี่พีเป็นปีไหน
ใช่ ผมเป็นปีสี่เรายังไม่จบ
อ๋อ
ใช่เป็นพี่ปีสี่ที่แบบอยากจัดแบบว่าอำลาให้น้องๆทุกคนครับ
อืมปีสี่มัน
ปีสี่มาประมาณแปดรอบแล้วครับตอนนี้
แล้วแล้วเล็งของขวัญวันเกิดของตัวเองไว้ยังคะปีนี้
เสียบตรงเลยเสียบตรง
ของขวัญวันเกิดตัวเองปีนี้
ไม่เสียบเสียบเครื่อง
เป็นผลงานครับ รู้สึกว่าของขวัญวันเกิดปีนี้ผมผมอยากได้อะไรที่แบบว่านอกจากให้ตัวผมแล้วอะสามารถให้คนอื่นได้ด้วย
ฮุบ
ฮุบอย่างที่ผมบอกไปว่าเมื่อปลายปีที่แล้วว่าจะมีอะไรบางอย่างแบบอยากทำเป็นผลงานของตัวเองที่แบบเป็นของผมจริงๆเป็น
อ่าฮะ อ่าฮะ
original piece
อ่า
เพราะฉะนั้นปีนี้ทุกคนจะได้เห็นครับ
อ่า
อ่า
นั่นก็คือ
คือ
คือ
แทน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 ติดตามได้ใน พี จี Day ครับผม
แล้วพี่ปอดล่ะมีอะไรบ้าง เล็งอะไรไว้เป็นของขวัญวันเกิด เฮ้ย ได้เหรอ
อุ้ย
บอกได้ไหม
บอกว่า
อย่าอึกอักอย่าอึกอัก
มีอ่ะมีเรามากกว่าหนึ่งชิ้นด้วยอ่ะพูดแค่นี้ครับ
อ๋ออี
คาดหวังคาดหวังได้ใช่ไหม คาดหวังได้
ค่อนข้างที่จะคาดหวังได้
มา
แล้วทุกคนจะ
ตามอายุหรือเปล่า
ผมเคยทำแล้ว
ปีแรกยี่สิบหกชิ้น
ปีแรกผมทำแล้วผมผมหมายถึงว่าผมเคยแก้บั๊กนี้ไปแล้วผมให้ตั้งแต่เขาแรกเกิดจนถึงอายุยี่สิบสี่ยี่สิบห้าไปแล้วแล้วพอแต่พอยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเราก็ให้ทุกปีไงก็ไม่ต้องให้ย้อนกลับไปแล้ว
ใช่ อ่า
ปีนี้ อายุหนุ่มอายุยี่สิบแปด
สองจุดเก้า
โอ้เย่
สองจุดเก้าปี
หรอ
สองขวบเก้าเดือน
แต่หน้าเขายังเด็กมากเลยเนาะ
เขาเห็นเนาะ
ใช่ไหม
ตัดผมมาด้วยนะคนมันเรียกว่าหลอกอายุเฮ้
สองพันยี่สิบหก
จะมีอะไรจาก
จริงๆสองพันยี่สิบหกผมมีอะไรใหม่ๆแทบทุกเดือนเลยครับก็หลักๆ Only You ครับเพลงผมก็ตอนนี้เดี๋ยวจะมีเวอร์ชันญี่ปุ่นแล้วก็เวอร์ชันจีนครับที่มี เอ็ม วี ปล่อยมาแล้วก็ลงสตรีมมิ่งครับแล้วก็เดือนหน้ากุมภาพันธ์ก็จะมี Pop Up Store ที่สยามเซ็นเตอร์ครับเช่นกันก็ยาวเลยทั้งเดือนก็ใครว่างก็มาพบมาเจอได้เดือนสามเดือนสี่ต่อไปก็น่าจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันยันทั้งปีเลยครับ
อ่า
สองพันยี่สิบหก อะไรที่ได้ไปต่อกับพอร์ตพอร์ต
อืม อะไรที่ไปต่อกับฟอร์ดพีทสำหรับผมคือพี่พีทครับ
คุย
ว้าว
วายสว่างไปแล้ว
ไม่ไม่เราเราพูดอย่างนี้จริงๆเพราะว่าผมรู้สึกว่าปีปีที่ผ่านมาเราเราฝ่าฟันอะไรกันมาเยอะครับหมายถึงว่าหมายถึงว่ามันมันมันเจออะไรเยอะหลายอย่างเนอะที่มันเออทั้งดีและไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าโอเคเราสองคนต้องจับมือกันให้แน่นขึ้นเพราะว่าในบางครั้ง
ใช่
ในในบางครั้งเนี่ยผมรู้สึกว่า แค่เราเชื่อใจกันครับมันมันมันจะผ่านไปได้ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามเพราะสุดท้ายก็คุยกันมากขึ้นช่วยกันเคลียร์มากขึ้นทุกวันนี้รู้สึกว่า มีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอไอพีแล้วก็อยากเจอไอพีทุกวัน
อ่า
พี่พีชนะคะอะไรไปต่อ
อะไรที่ได้ไปต่อน้องฟอร์ดอยู่แล้วครับ
ทำไมซื้อหวยไม่เคยถูกเลยนะ
<laughs> และพี่ๆแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับอ่าอยู่กันมายาวๆก็
ถูกต้องครับผม
ใช่ครับ
อ่ะ
ครับผม
อ่ะปีนี้จะได้เห็นกันไหม
ครับ
ปีนี้แฟนมี
แฟนมีตใช่ไหมครับ
ห้
เออ
โอ้ด้วยความที่ว่าซีรีส์เรื่องที่สามกำลังจะ
า
on ด้วยทุกคนเพราะฉะนั้นหลังจากที่ซีรีส์ on ไปแล้วเนี่ย มีอีเวนต์ต่อตลอดทั้งปีแน่นอนครับ
ครับผม
เออไม่จมไม่หายแน่นอน
ไม่จมไม่หายไม่ตายระตินแน่นอนครับผม
ไม่หายแน่นอน ใช่
ฝาก เราสองคนในปีนี้กับแฟนๆ
อ่าครับผมก็ขอฝากด้วยครับ ฟอร์ดพีท สองศูนย์สองหกครับ ก็
New Year New Me
อ่าเป็นเป็นสองศูนย์หกที่เราสองคนได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆด้วยกันหลายอย่างมากเนอะในปีนี้ แล้วก็เป็นหนึ่งในปีที่เราจะได้เริ่มทำอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยตัวเองกันมากขึ้นอีกหนึ่งปีครับ
อืม
ก็ฝากทุกคนด้วยได้พบอะไรใหม่ๆกับ ฟอร์ด พีท ในปี สองพันหก ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ขอฝากซีรีส์เรื่องที่ สาม ของพวกเราทั้งสองคนนะครับ กับ Yesterday the Series รอยรักวันวานนะครับ ทุกคนสามารถติดตาม อี พี แรกนะครับ ได้ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับแล้วถ้าเกิดใครที่อยากมาดู First Premiere กับพวกเราและทีมนักแสดงทุกๆคนนะครับ สามารถมาดูได้ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะครับ
ครับผม
และในปีนี้นะครับจะบอกเลยว่ามีผลงานรอติดตาม ทุกคนอยู่อีกเยอะแยะมากมายแน่นอนครับผม ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บั
บ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า insert อ่าเสียบตรงกับเครื่องเลยไม่ต้องเสียบกับแบตข้างล่างแล้วมันจะติดเลย
ชอบมาก
ข้างบนนะข้างบน
บรีฟไฟ
พี่ดารา
อ่ะเข้ามาเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยไฟไม่ถึงไฟไม่ถึง
ขอภาพนิ่งนะลูก
ครับผม
ขอสามแอคนะผู้ส่งสามช่องคนนี้ โอเคสนใจสนใจ
โอ้
แอปเปลี่ยนแอป
เป็นแอคเป็นแอค เออโอเค
ขอฝากกล้องนี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตนี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
เขาใช้คู่
ตอนนี้กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ตรงนี้ด้วยนะครับ
ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ